เล่นสงกรานต์ทั้งเล่นน้ำทะเลจนดำไปหมด ก็เลยว่าจะแวะซื้อสครับไปขัดผิว ใครกำลังจะทำแบบนี้อยู่ผิดนะคะ และยิ่งถ้าใครนะ ไปทะเลนอนโรงแรมที่มีอ่างจากุชชี่ ก็เลยเปิดน้ำร้อนเปิดน้ำอุ่น แล้วก็ไปนอนแช่ ใครกำลังทำแบบนี้อยู่ ผิวพังนะ แถมสระว่ายน้ำของโรงแรมก็ดันสวยซะอีก ก็เลยใส่บิกินี่แวะถ่ายรูปสักชั่วโมง2ชั่วโมง วู้ทำแต่ละอย่างนะ ผิวพังทั้งนั้นเลย ลอกเป็นคราบแน่นอนจ้า แรกเลยค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าผิวที่มันเพิ่งโดนแดดมา มันเพิ่งไหม้มานะ เกรียมมาเลยเราอาจจะยังไม่เห็นด้วยสายตาตอนนี้ แต่จริงๆข้างในอะค่ะ มันโดนแดดเผาไปเรียบร้อยแล้ว มันกำลังจะตาย มันกำลังจะหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆ เนื่องจากแสง UV ค่ะ มันลงไปลึก แล้วก็เราอะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มันลงไปลึกขนาดไหน จนกว่ามันจะแสดง